ชยาสนาคตาพุทธา เชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังระสัง เยปิวิงสุนราสภา พระพุทธเจ้าและพระนราสภาทั้งหลาย ผู้ประทับนั่งแล้วบนชัยบัลลังก์ ทรงพิชิตพระยามาราธิราช ผู้พรั่งพร้อมด้วยเสนาราชพาหนะแล้ว เสวยอมตรส คืออริยสัจธรรมทั้งสี่ประการ เป็นผู้นำสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ ตัณหังกราทโยพุทธา อัตถวีสตินายกา สัพเพปติฏฐิตาไมหัง มัทธเกมุนิสรา มี 28 พระองค์ คือพระผู้ทรงพระนามว่า ตัณหังกระเป็นอาทิ พระพุทธเจ้า ผู้จอมมุนีทั้งหมดนั้น สีเสปติฏฐิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปติฏฐิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร ข้าพระพุทธเจ้า ขออัญเชิญมาประดิษฐานเหนือเศียรเกล้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประดิษฐานอยู่บนศีรษะ พระธรรมอยู่ที่ดวงตาทั้งสอง พระสงฆ์ผู้เป็นอากรบ่อเกิดแห่งสรรพคุณ อยู่ที่อก หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิธิภาคสมิง โมคคัลลาโนจวามเก หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิธิภาคสมิง โมคคัลลาโนจวามเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตเล พระอานนท์กับพระราหุล อยู่หูขวา พระกัสสปะกับพระมหานามะ อยู่ที่หูซ้าย เกสันเตปิติภาคสมิง สุริโยวปพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคโว มุนีผู้ประเสริฐ คือพระโสภิตะ ผู้สมบูรณ์ด้วยสิริ ดังพระอาทิตย์ส่องแสง อยู่ที่ทุกเส้นขน ตลอดร่างทั้งข้างหน้าและข้างหลัง กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจจัง ปฏิฐาสิคุณากโร พระเถระกุมารกัสสปะ ผู้แสวงบุญ ทรงคุณอันวิเศษ มีวาทะอันวิจิตรไพเราะ อยู่ปากเป็นประจำ ปุณโณอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นลาเตตีละกามมะ พระปุณณะ พระอังคุลิมาน พระอุบาลี พระนันทะ และพระศรีวลี พระเถระทั้งห้านี้ จงปรากฏเกิดเป็นกระแจะจุน เจิมที่หน้าผาก เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถรา ชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาสีละเตเชนะ อังคมังเคสุ สันทิตา ส่วนพระอสีติมหาเถระที่เหลือผู้มีชัย และเป็นพระโอรส เป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้าผู้ทรงชัย แต่ละองค์ล้วนรุ่งเรืองไพโรจน์ด้วยเดชแห่งศีลให้ดำรงอยู่ทั่วอวัยวะน้อยใหญ่ รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตตะทชักคังปัจชโตอาสิ วาเมอังคุลิมาละกัง พระรัตนสูตรอยู่เบื้องหน้า พระเมตตาสูตรอยู่เบื้องขวา พระอังคุลิมานปริตอยู่เบื้องซ้าย พระทชักขสูตรอยู่เบื้องหลัง ขันธโมระปริตตัญจะ อาตานาติยสุตตกัง อากาเสชัทนังอาสิ เสสาปาการสันทิตา พระขันธปริต พระมูลปริต และพระอาตนาติยสูตร เป็นเครื่องกางกั้นดุจหลังคาอยู่บนนภากาศ ชินนานาวรสังยุตา สัตตปาการลังกตา วาตปิตาธิสัญชาตา พาหิรัชตุปัทวา อหนึ่ง พระชินเจ้าทั้งหลาย นอกจากที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ ผู้ประกอบพร้อมด้วยกำลังนานาชนิด มีศีลาธิคุณอันมั่นคง สัตตปาการเป็นอาภรณ์มาตั้งล้อม เป็นกำแพงคุ้มครองเจ็ดชั้น อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วสะโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ด้วยเดชานุภาพแห่งพระอนันตชินเจ้า ไม่ว่าจะทำกิจการใดๆ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าเข้าอาศัยอยู่ในพระบัญชร แวดล้อมกรงล้อม แห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอโรคอุปัทวะ ทุกทั้งภายนอกและภายใน อันเกิดแต่โรคร้าย คือโรคลมและโรคดีเป็นต้น เป็นสมุฏฐานจงกำจัดให้พินาศไปอย่าได้เหลือ ชินปัญชระมัชฌัมหิ วิหรันตังมหีตะเล สถาปาเลนตุมังสพเพ เตมหาปุริสาสภา ขอพระมหาบุรุษ ผู้ทรงพระคุณอันล้ำเลิศทั้งปวงนั้น จงอภิบาลข้าพระพุทธเจ้า ผู้อยู่ในภาคพื้น ท่ามกลางพระชินบัญชร ข้าพระพุทธเจ้าได้รับการคุ้มครองปกปักรักษาภายในเป็นอันดีชะนี้แล อิเจวมันโตสุคุโต สุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาลิโต จะรามิ ชินะปัญชเรติ ข้าพระพุทธเจ้าได้รับการอภิบาลด้วยคุณานุภาพแห่งสัทธรรม จึงชนะเสียได้ซึ่งอุปัทวะอันตรายใดๆ ด้วยอานุภาพแห่งพระชินพุทธเจ้า ชนะข้าศึกศัตรูด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม ชนะอันตรายทั้งปวงด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ขอข้าพระพุทธเจ้าจงได้ปฏิบัติและรักษาดำเนินไปโดยสวัสดีเป็นนิจนิรันดรเทอญ